I feel like I fought all my life for this. This one part, this one third I've always missed.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ EFT Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวหมวก Iron Man Legend Series นะครับผม เป็นหมวก Iron Man นะครับ ลิขสิทธิ์แท้จาก Hasbro นะครับ โดยสามารถสั่งซื้อได้ที่ Sure Pre-Order นะครับผม และนี่คือหน้าตากล่องนะครับ โอ้โห เหมือน Copy มาใส่เลยนะครับ แต่ตรงนี้มีสัญลักษณ์ Hasbro อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับผู้ใหญ่ Adult นะครับผม AA 3 3A แบตเตอรี่ 3 ก้อนนะครับ นี่ก็คือด้านหลังกล่องนะครับผม ก็จะอธิบายแล้วไว้ นี่ก็คือด้านข้าง ทั้งสองด้านนะครับก๊อปวางเลย เหมือนกันเดะโอเค เราเสร็จกันที่กล่องแล้วนะครับผม เรามาดูของที่อยู่ด้านในกันนะครับผม และนี่ก็คือของที่อยู่ข้างในนะครับผม มีหน้ากาก มีสายรัดหัว มีคู่มือนะครับ คู่มือพับมาสวยกว่าเจ้าของไคโลเลนนะครับผม และนี่ก็คือหมวกครับผม โดยสายรัดหัวแรกๆจะอยู่ในหมวกนะครับ เดี๋ยวผมใส่คืนให้ ทำไมต้องใส่ถุงมือยาง เพราะผมไม่อยากให้สินค้าของลูกค้าเปื้อนมือลายนิ้วมือนะครับผม เราก็มาดูกันนะครับ คือตอนแรกนะครับจะมีพลาสติกหุ้มนี้ไว้ เดี๋ยวผมใส่คืนให้นะครับ โดยตัวนี้จะเปิดปิดได้นะครับ ไว้สำหรับใส่เข้าไป ใส่หัวเราอะครับ นี่นะครับผม แล้วข้างหน้าคางก็จะยืดได้นะครับ ไว้เวลาใส่ จะได้ใส่ง่ายหน่อย มีหักด้วยนะครับผม หรือจะไว้เวลาใส่แบบเปิดหน้าก็ได้นะครับ ได้หมดครับผม นี่คือสายรัดหัวก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นี่คือคู่มือ สวยงาม Iron Man นี่คือเจ้าตัวหน้ากากนะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ถ้าอยากให้สวยขึ้น ผมแนะนำให้ทำสีครับผม จ้างร้านทำสีเก่งๆก็ได้นะเนี่ย เอาจริง ถ้าทำสีจะสวยกว่านี้นะครับ เพราะมันคือพลาสติกสีเทาเลยนะฮะ จะว่าเงินไหมมันก็พยายามมาทำมาให้เงินนะฮะ แต่ความพยายามมันยังอ่อนหัดนะฮะ ก็ขอให้นะครับ นี่นะครับผม เป็นแม่เหล็กนะครับผม นี่นะครับ ก็วางแล้วก็ติดได้เลย เป็นแม่เหล็กนะครับผม ต้องวางดีๆนะครับ มันถึงจะสนิท นี่ก็สนิทเรียบร้อยแล้วนะครับ จะถอดก็แค่ดึงออกมาเฉยๆแล้วครับ แนะนำให้ดึงตรงแก้มนะครับ เพราะมันจะมีรอยให้ดึงนะครับผม รอยให้จับ แล้วก็ติดบนหัวอย่างนี้ได้นะครับผม ใส่ขับรถนี่มีคนถามผมนะครับใส่ขับรถผมไม่แน่ใจนะครับลองถามจราจรแถวบ้านท่านดูว่าเขาอนุญาตไหมถ้าเขาอนุญาตก็ let's go นะครับผมจัดไปเลยกับเจ้าตัวหมวก Iron Man นี้ นะครับผม ขออภัยนะครับกล้องหล่นนิดหน่อย ก็กลับมาต่อกันนะครับ ก็ฐานนะครับฐานจะอยู่ตรงคางนะครับผม ก็ผมขอพักคลิปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมานะครับผม โอเคครับถอดได้แล้วนะครับก็จะเป็นช่องให้ใส่เจ้า AA นี่นะครับผม ก็จะเป็น AA 3 ก้อนนะครับเดี๋ยวผมจะแถมไปให้แต่ผมจะไม่ใส่ทิ้งไว้นะครับผมจะ ยัดไว้สักที่ในกล่องของท่านนะครับให้ท่านหาดูดีๆนะครับผม จะให้ท่านหาดูดีๆเอาเองนะครับเพราะถ้าใส่ทิ้งไว้ผมกลัวจะมีน้ำกรดอะไรมันออกมาเดี๋ยวจะมีปัญหา กันอีกนะครับ ฉะนั้นผมก็จะ ใส่ไปแบบ แพ็คไปนะครับ ถุงมือนี่ใส่จนเหลืองแล้วครับ ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ โอ้โหช่องใส่ถ่านแน่นมากครับผม นี่ก็คือเจ้าตัวฝาปิดนะครับ น็อตจะเป็นน็อตหัวเหลี่ยมนะครับผม นี่เลยนะครับใส่เสร็จแล้วนะครับผม สวิชจะอยู่ตรงนี้ด้านซ้ายมือเป็นปุ่มๆนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่หน้ากากอะไร ใส่หน้าให้มันเรียบร้อยนะครับผม มีเสียงนะครับมีเสียง นี่คือถ้าถามว่าปุ่มมันไว้กดอะไรนะครับปุ่มนี้ จะเอาไว้ กดปรับแสงนะครับผม อยู่ด้านไหนวะด้านซ้ายขออภัยนะครับ นี่นะครับแสงก็จะจนดับนะครับมี4 step นะครับ step แรก step ที่2 step สุดท้ายแล้วก็ดับเลยนะครับผม แล้วถ้าเราถอดนะครับผม มีเสียงนะครับผม มันเอาเว้ย <laughs> และถ้าวางนะครับ เรามาทดสอบกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงเท่าที่เห็นนะครับ ก็คือจะมีตัวรับไฟคือตรงคางนะครับ ก็ตรงปากโอเค ตรงปากพอดี ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง คือมันต้องใส่หน้ากากไว้ครับ ไม่งั้นไฟไม่ขึ้นนะครับผม แล้วก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรด้วย ใส่ผมจะวางเบาๆนะครับผม เป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ต้องใส่ดีๆนะครับ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มั่นใจว่าของผมใช้ได้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับ <laughs> อาจจะมีคนงงนะครับ อาจจะมีคนเอาไปงงกับไคโรเรน เจ้าตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนเสียง ได้เหมือนแบบเจ้าหมวกไคโรเรนนะครับผม โอเคนะครับ และนี่ก็คือ เจ้าหัวนะครับผม โอ้โห ขนาดปิดไฟก็ยังทำงานเว้ย ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เล่นควรถอดถ่านเก็บนะครับ หรือใส่ทิ้งไว้ ผมกลัวจะมีน้ำกรดออกมานะครับ และก็นี่ก็คือเจ้าสายรัดหัวนะครับ ซึ่งหมวกไคโรเรนเนี่ยไม่ต้องใช้นะครับ หมวกนี้แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะ มันมีทั้งคมๆอะไร เหลี่ยมๆ ได้มีเจ็บหัวแน่นอนครับผม โดยสายรัดหัวแรกๆนะครับ คือมันจะใส่มาอยู่แล้ว แต่ผมดึงออกมาให้เห็นนะครับ ไม่งั้นไม่เห็น คางดึงปรับได้นะครับ นี่ โอเคนะครับ วิธีการใส่ เหมือนของไคโรเลนนะครับ ใครงงที่คลิปอธิบายก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว ไปดูคู่มือเอาก็ได้นะครับ ก็คือ มันจะมีเจ้าตัวเหลี่ยมๆนี่ กดเข้าไปด้านข้างนะครับ กดเข้าไปด้านข้างทั้งสองอันเลย ซึ่งอาจจะยุ่งยากหน่อยนะครับ แต่ต้องใจเย็นๆทำนะครับ เพราะถ้าใจร้อนเดี๋ยวหักมันจะยุ่งนะครับ แล้วผมไม่เคยค้นนะครับ ว่ามีอะไรขายไหม ฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆนะครับ ทำพวกนี้ใจเย็นๆ มันคือของเล่นของสะสมนะครับ ไปแล้วตั้งมูลค่าละตั้งครึ่งหมื่นนะครับผม พอใส่ได้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราดันขึ้นไปครับผม ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ตอนใส่อาจจะตลกหน่อยนะครับ มีอะไรรัดหัว <laughs> ก็มันมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ นี่คือของ ลิขสิทธิ์แท้ hasbro นี่นะครับ เปิดปิดท้ายทอยได้นะครับผม ฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่เนี่ยควรมีคนช่วยนะฮะเพราะ มันยุ่งยากนิดหน่อย นี่นะครับ นี่คือสว่างสุดแล้วนะครับผมก็ตามนี้นะครับ กับเจ้าตัวหมวก Iron Man ไม่มีอะไร มากมายกว่านี้แล้วนะครับ นี่เจ้าหัวหมวก สุดยอดนะครับผม นี่เอากล่องมาประดับข้างหลังนะครับ ก็ สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ จากร้าน Sure Pre-Order นะครับ ราคาประมาณ 5,000 up นะครับผมไปถามเพจดู ราคามันขึ้นขึ้นลงลงเพราะมันแล้วแต่ค่าเงินนะครับผม นี่คือเจ้าตัวหมวก Iron Man ก็ทางผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมไปซื้อที่ร้าน Sure Pre-Order นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม